หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 ครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ครับเช่นเคยครับในช่วงของวันนี้มาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับเริ่มต้นที่ข่าวแรกไปที่ศูนย์พัฒนาภัยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 11สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยครับในการตรวจสภาพความพร้อมของเรือท้องแบนพร้อมกับเครื่องยนต์ 60 แรงม้าและอุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของฤดูฝนครับและภัยพิบัติต่างๆด้วยนะครับอีกทั้งยังสามารถเข้าให้การช่วยประชาชนได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดเหตุการณ์ณหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 11สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ ไปติดตามข่าวของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จากกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยขึ้นที่เร็วของหน่วยครับทั้งหมด 6 นายด้วยการพร้อมกับยุทโธปกรณ์นะครับในการเดินทางไปลงพื้นที่สำรวจเรื่องของระดับน้ำในลำคลองที่สำคัญนะครับฝายเก็บน้ำในลำคลองและพื้นที่ลุ่มต่ำตลอดจนพื้นที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากพบว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นนะครับยังคงอยู่ในสภาวะปกติครับมีการระบายน้ำออกเพื่อเตรียมความพร้อมรอรับน้ำฝนที่อาจจะเกิดขึ้นสภาพทั่วไปในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีปริมาณฝนน้อยยังไม่ส่งผลกระทบต่อน้ำท่วมตามพื้นที่เสี่ยงต่างๆด้วยครับโดยทางหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของกำลังพลพร้อมกับยุทโธปกรณ์ในการให้ความช่วยประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงครับณพื้นที่ของอำเภอนาดีและพื้นที่ของอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ปิดท้ายที่ข่าวของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จากกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยนะครับทั้งหมด 3 นายด้วยกันครับพร้อมกับ รถยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย 1 คันนะครับในการไปติดตามและประเมินในเรื่องของสถานการณ์น้ำในคลองบุษบงครับและบ้านของประชาชนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยเพื่อเป็นข้อมูลนะครับในการแจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยและสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีเมื่อมีเหตุการณ์นะครับณคลองบุษบงตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับในช่วงเวลาของรายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 ครับติดตามข่าวภารกิจการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา